Kawasaki Z เก้าร้อย เอส อี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Special Edition นะ รถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งน้อยเพียง เก้าพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ Z เก้าร้อย เอส อี คันนี้สีน้ำเงินตัดเทา two-tone สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้นะ สภาพดีมากด้วย กุญแจสองดอกมีมาครบนะครับ เรามาดูความสวยงามกันเลย ยางได้เป็นดันลอปนะ สภาพดีนะครับ ของแต่งมี Spoon ยกรถที่หลังมาให้ด้วยนะครับ พร้อมยกเลยนะ ท่อ Daivo นะครับ slip-on ไทเทนะ ไฟเลี้ยวหลังมีมาให้นะครับ ท้ายสั้นก็มีมาแล้วนะ แล้วไฟท้ายนะครับจะเป็นรูปตัว Z นะครับ เวลาเปิดไฟเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะ ดูความสะอาดตัวรถนะครับ รถปี สิบเจ็ด แต่สภาพนิ่งมากๆเลยนะ นี่ดูตามเฟรมนะครับ จุดยึดต่างๆ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะ กันล้มกลางคาวามีมาแล้วนะครับ แล้วก็เสริมกันล้มเครื่องด้านบนมาอีกอันหนึ่งนะ ไม่ต้องกลัวเลย หม้อน้ำมากัดหม้อน้ำคาวาสวยๆนะครับ สภาพท่อสวยงามนะ ตัวรถสะอาดมากๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดี กันล้มล้อหน้ามีมาเรียบร้อย ปั๊มเบรกนะครับ เป็นดิสซินนะ เป็นดิสคู่นะครับ โช้คอัพหน้าเป็น upside down มาที่ด้านบนนะครับ จะมีไฟเลี้ยวแต่งนะ แล้วก็มีชิวหน้า smoke นะครับ เท่ๆเลยนะ มือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกนะ กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี มาดูที่ไฟหน้ากัน สวยๆ ใสๆ เท่มากๆนะครับ Z เก้าร้อย สภาพฝั่งนี้นะครับ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะ มาดูใกล้ๆเลยครับ รถน่าขับมากนะ สีนี้สวยงามเลย สวิงอาร์มสวยๆ โซ่สเตอร์พร้อมใช้นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายจะเป็นตัว Z นะ ตระกูล Z จะเป็นตัว Z หมดนะครับ ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์นะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะครับ นี่ครับสีฟ้าไร้รอยเลยนะครับ มาพร้อมกัดกันรอยถังเรียบร้อยนะ สวยงามมาก กันสะบัด เอฟ เอ็กซ์ พร้อมขาจับนะครับ รถวิ่งน้อย เก้าพันสามร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับสภาพตัวรถดีมากนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะ เราตั้งไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Z เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Special Edition นะ รถปี สิบเจ็ด สภาพนี้นะครับ วิ่งน้อย เก้าพันสามร้อย กิโลนะ เทียบปีถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ ใครหาอยู่อย่าพลาดนะครับ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ